มีสตินะลูก นัดซัดบอลยุให้ผัวเลิก ตอกกลับคุณร้ายกับผม โชคแจงปมบล็อกเบอร์แม่ ห้าสิบคิวที่เหลือจะยุให้เลิกอีกไหม นัดซัดบอลยุให้ผัวเลิกเมีย ตอกกลับนิสัยแบบนี้คุณร้ายกับผม ลั่นอุตส่าห์จบแล้วนะ นัดมีสติลูก โชคแจงปมบล็อกเบอร์แม่ จากกรณีเคลียร์ปมแตกหักระหว่างบอลเชิญยิ้มและโชคโชคมงคลหรือโชครถแห่ในรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัย ตอนหนึ่งพี่ชูคนสนิทของบอลเชิญยิ้มก็ได้มาร่วมรายการด้วย และก็ได้ออกมาเผยถึงการเข้าไปช่วยเหลือโชคกับนัทภรรยาโชค ตอนที่แม่ยายฟ้องสามล้านกว่า ปัญหาเมียที่บ้านนอกและปัญหาพ่อแม่โชคไม่ยอมรับนัท นัทต้องการล้มงานบวช เอาตัวโชคจากโคราชกลับมาบวชที่กรุงเทพ ผมทำไม่ได้ ผมไปดูแลนัทที่โคราช วันนี้นัทต้องการอะไร พี่ชูบอกด้วยว่าเรื่องบวชโชคจะบวช นัทบอกไม่โอเคกับพ่อแม่โชค เพราะมีปัญหากันตลอด นัทโทรมาให้ล้มงานบวช และไปรับตัวโชคจากโคราชมาบวชที่กรุงเทพ ด้านโชคก็ได้ชี้แจงว่ามีปัญหากับแม่และครอบครัว โดยได้โทรคุยกับพี่บอล พี่ชู และนัทจึงอยากขอย้ายวัด ก่อนคุยกับแม่และตกลงบวชที่เดิม โดยตนนั้นได้บล็อกเบอร์โทรศัพท์ของแม่ เพราะก่อนหน้าคุยกับแม่ไม่ลงตัว เนื่องจากแม่กับเมียไม่ถูกกัน จึงอยากจะเซฟความรู้สึกของทุกคน โดยโทรคุยกับพ่อแทน โดยนัทได้บอกด้วยว่า ตอนนี้ไม่มีปัญหากับแม่โชคแล้ว และเคลียร์กันแล้ว และบรรยากาศในรายการก็เดือดเป็นระยะ ภรรยาของโชคยังบอกด้วยว่า ที่ผ่านมาบอลพยายามยุโชคให้เลิกกับนัท ทั้งที่นัทตั้งท้องอยู่ ด้านบอลก็ยอมรับว่า ผมพูดจริง ก็คุณร้ายกับผม เคลียร์กันจนจบรายการ จนหนุ่มกรรชัยก็ได้ไกล่เกลี่ยให้โชคไปรับงานที่นครศรีในคืนนี้วันที่ สาม สิงหาคม หกห้า ให้ไปครบ ห้าสิบ คิวที่ยังเหลือ นัทถามว่าถ้าไป ห้าสิบ คิวจริง จะโดนยุให้เลิกอีกไหม ซึ่งบอลได้ตอบกลับทันทีว่า ก็คุณนิสัยแบบนี้ ผมอุตส่าห์จบแล้วนะ นัทมีสตินะลูก และนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนที่เราได้หยิบยกมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้ฟังค่ะ ท่านผู้ชมสามารถไปดูรายการโหนกระแสย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube ของโหนกระแสนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ สำหรับข่าวนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึกและรายการโหนกระแสค่ะ